สรุปประเด็นดราม่านะครับของผอ.สาวห่วงเก้าอี้เออเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่ามีคุณครูที่เพิ่งเข้าไปสอนนะครับในโรงเรียนที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะทีนี้เนี่ยคุณครูเขาเพิ่งมาอยู่ได้แค่สี่เดือนเป็นคุณครูใหม่เลยเออในโรงเรียนเนี่ยมีครูแค่สี่คนครับครู สี่คนนักเรียนเก้าสิบคนครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนาะซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือคุณครูเนี่ยเขามีหน้าที่รวบรวมไฟล์ Presentation ต่างๆเพื่อจะแบบเหมือนประเมินประเมินเพื่อแบบ เงินดงเงินเดือนอะไรอย่างนี้อ่าประเมินประสิทธิภาพต่างๆซึ่งคุณครูคนนี้เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่รวบรวมสไลด์ Presentation ให้ทางท่านผอ.ดูทีนี้เนี่ยในระหว่างทำงาน ระหว่างรวบรวมไฟล์สไลด์ต่างๆเนี่ย เธอก็ไปนั่งเก้าอี้ในห้องประชุมซึ่งเก้าอี้ตรงเนี้ยมันคือเก้าอี้ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนิดนึง โดยเก้าอี้ดังกล่าวนะครับคนที่นั่งประจำเลยก็คือท่านผอ.แต่ไม่ใช่เก้าอี้ในห้องทำงานนะมันคือเก้าอี้ในห้องประชุมมันเหมือนกับตำแหน่ง วางตรงนี้แล้วผอ.มานั่งเป็นประธานในที่ประชุมอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่ง ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ถือสาอะไรกันเนาะเออแต่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งหลังจากที่ตอนนั้นเนี่ย เธอผอ.มาเสร็จปุ๊บเธอก็เลื่อนเก้าอี้นี้ให้ผอ.ผอ.ไม่นั่งจ้ะผอ.เชิดไปเลยเธอก็เลยเอาขยับเก้าอี้ไปตรงนั้นตรงข้างๆ Presentation Present เสร็จอะไรเสร็จผอ.ก็เดินไปพูดคุยเรื่องที่เธอเนี่ยไปนั่งเก้าอี้นี้ทับที่ผอ.โดยทางท่านผอ.เองเนี่ยก็ไปคุยกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะเออหลังจากนั้นเธอก็กลับบ้านขับรถกลับบ้านยังไม่ทันถึงบ้านไลน์เด้งมาปัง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  ก็เป็นไลน์ตามที่เห็นผอ.ก็คือ บอกมาตั้งแต่เป็นครูมาไม่เคยไปทำอะไรอย่างนี้นะคะบารมีไม่ถึง จะมานั่งตรงนี้ ฝีจะกินก้นนะคะถ้าบารมีไม่ถึงฉันก็งงนะนายกเขายังเปิดให้เด็กไปนั่งเก้าอี้ใน ทำเนียบในสภาในอะไรเลย ทำเนียบรัฐบาลอะเปิดให้เด็กไปนั่งเก้าอี้นายกเธอ ก็ยังนั่งกันได้นะกองทงกองทัพอะไรเขาก็ไม่ได้ถือสานะเธอ ฉันได้ไปประชุมนะบางทีฉันก็ไปนั่งตรงที่ประธานนั่นแหละนั่งทำนู่นทำนี่ก็ไม่เห็นมีใครว่านะเอองงเหมือนกัน ก็สงสารคุณครูมากเลยคุณครูก็เดินโดนบีท คุณครูก็รู้สึกผิดจะต้องซื้อเก้าอี้ใหม่เลยเหรอคะ ต้องซื้อเก้าอี้ถึงขั้นต้องซื้อเก้าอี้ใหม่ประเด็นดราม่ามันอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เรื่องนี้มันเป็นข่าวใหญ่โตทางสปท.เขาก็ตั้งทีม กรรมการในระหว่างนี้ผอ.ย้ายก่อน ย้ายชั่วคราวมาปฏิบัติงานที่ที่ตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานตามปกติหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสอบนะถ้าเรื่องราวสอบเสร็จมันเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครูสาวเขาก็เลยรู้สึกผิดนะโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีตังค์เธอก็เลยซื้อเก้าอี้มาชดใช้รอจะเอาไปส่งมอบให้ ครูผอ.บอกว่าไม่ต้องค่ะเดี๋ยวใช้เงินโรงเรียนซื้อ ไอ้ประเด็นตรงนี้แหละที่มันจะน่ากลัวตรงที่ว่ามันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้ที่มาเนี่ยเกิดมาใช้งบหลวงในการสร้างเรื่องไม่เป็นประโยชน์เนอะอ่ะก็เดี๋ยวลองดูว่าทางสพฐเขาจะแถลงเรื่องนี้ยังไงมันเป็นซุปเปอร์อำนาจนิยมเป็นเรื่องของการบ้าคลั่งในตำแหน่งซึ่งทางทางเอ่อท่านเลขาของของของทางทีมที่จะไปสืบเนี่ยเขาก็บอกว่าคนเป็นผอ.ต้องนั่งในใจของครูนะต้องนั่งในใจครูต้องนั่งในใจนักเรียนต้องให้คนเขารักทำนองนั้นแหละเดี๋ยวลองดูว่าสรุปสุดท้ายรายยังไงรายงานของดราม่าครั้งนี้จะสรุปยังไงตกลงผอ.จะยังไงจะมีความผิดอะไรยังไงไหมเดี๋ยวลองดู